ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่อาทิตย์ที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดจะสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สั่งล็อก ก็ของ เอฟ ซี ขอนแก่นในท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักนำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งของพ่อพุ่มก็ลงไปแล้วของ ลุงหมานลงไปแล้ว ของ ของพ่อพุ่มของลุงหมาน ของไผของจีนางลงไปแล้วเหลืออาจารย์สั่งล็อก เหลือ เอฟ ซี ขอนแก่น เหลือแม่เพชรร้อยล้านแม่เพชรร้อยล้านยังบ่ทันได้ส่งมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะค่อยติดตามนำกันว่าตัวเลขแนวทางของ แม่เพชรร้อยล้านสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอ่อท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเจนาง น่าจะเป็นคลิปต่อไปนะคะ เอ่อตัวเลขเด็ดๆที่มือนี้นั่งเฮ็ดทั้งมือค่ะท่านผู้ชมค่ะ นั่งพิจารณานั่งคัดกรองนั่งวิเคราะห์ อยากให้ท่านผู้ชมได้ถือสี่ตัวสามตัว เนาะค่ะเนาะ อันนั้นเป็นความฝันของเฮาบ่คะความฝันเป็นความจริงค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะท่านผู้ชมค่ะเมืองตัวเลขแนวทางของอาจารย์สั่งล็อกไปนำกัน อาจารย์สั่งล็อกเพิ่นบอกว่างวดนี้เป็นชุดเอาคืนนะคะชุดเอาคืนเพิ่นว่ากลับด้วยบนล่างพันเปอร์เซ็นต์คือเก่า มีความมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอ่อความมั่นใจของอาจารย์สั่งล็อกเพิ่นให้มาเป็นจับคู่มาเลยนะคะมีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สองศูนย์ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามศูนย์เนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเพิ่นเน้นให้ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าเผลอนะคะตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเนาะ เดี๋ยวมึงไปนำกันกับท่านผู้ชมค่ะ ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้เหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไป ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นงวดที่แล้วเขาตะโตรูดโตวิ่งเนาะค่ะเนาะงวดนี้ รูดวิ่งเพิ่นให้เก้ากับสาม ให้เก้ากับสาม ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้มีเก้าสามแปดสามเจ็ดสาม แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์ นะคะ เลขสามตัวศูนย์เก้าสาม สามแปดศูนย์เก้าสามแปดศูนย์นะคะ ประมาณนี้นะคะตัวที่เพิ่นเน้นให้คือเก้าสามแปดสามแปดศูนย์สามศูนย์ท่านผู้ชมก็ พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่นเผลอบ่ได้ สังเกตไปเลยเผลอบ่ได้ถ้าเราบอกเน้นย่ำใดนี่เข้าทั้งสี่ตัวสามตัวสี่ตัวสองตัวเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพิจารณาคักๆเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ขอนแก่นกับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สั่งล็อกเนาะค่ะเนาะ ของลุงหมานลงไปแล้วเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขแนวทางของ เอ่อ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าใส่ไปน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นบอกว่า เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นบอกว่าบนล่างห้าหกเจ็ดนะคะ เอ่อโตจับคู่ให้ ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้นะคะก็มีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ตัวที่เพิ่นวงแดงๆคือตัวที่เพิ่นเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวที่วงแดงๆคือตัวเน้น ตัวที่วงแดงๆคือตัวเน้นนะคะบ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง ของ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้ากับเขาดีคือกันให้ท่านผู้ชมนี่นำไปพิจารณานี่นำไปคัดกรอง นำกันหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สั่งล็อก เอฟ ซี ขอนแก่น แล้วก็เซียนหนึ่งเจ็ดเก้า สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านยังบ่มา ถ้ามาย่ำใดแอดจะลงให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะตัวเลขแนวทางของเจนางโค้งสุดท้าย ได้พิจารณาแล้ว เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำตัวหนึ่ง งวดนี้เป็นคืองวดก่อนกับท่านผู้ชมขาชนแปดชนแปดเม็ดเดียว แต่ว่าแอดสิเน้นแปดอย่างท่านผู้ชมไปติดตาม อยู่ในคลิปโค้งสุดท้ายแล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของแอดถ้าช่วงใดเข้ามันจะเข้าต่อเนื่อง คือยังเที่ยวก่อนที่เข้าเข้าต่อเนื่องหกเจ็ดงวดด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะจังออก เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมกะ ช่วงใดมันพอใดไขมันใดเนาะค่ะเนาะ ช่วงใดพอใดก็พอใดหมายมันใดเพราะว่า เฮาเข้ามาเมืองในช่อง YouTube ก็เพื่อ เอ่อจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเฮาอยากได้มีเงินใส่เงินสวยในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะอันใดที่แอดเน้นแอดมั่นใจท่านผู้ชมก็จัดนำก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งถ้าบ่มั่นใจ สังเกตได้ง่ายๆถ้าถ้างวดได้บ่มั่นใจก็สิบ่ย้ำนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ ถ้าบ่ชนกันมันก็บ่เข้า นะคะในสูตรถ้าสูตรชนกันมันจะเข้าท่านผู้ชมคะจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากหลายท่านหลายคนตอนนี้กำลัง กำลังลุ้นห้าน้อยกำลังลุ้นห้าน้อย เอ่อเหลือน้อย วี ไอ พี ท่านผู้ชมคะข่าวดีอีกอย่างหนึ่ง แอดได้เฮ็ดเอ่อ ห้าน้อยเฉพาะกิจ แอดบ่เอาหลายฮานอยแล้วตอนนี้ แอดเฮ็ดฮานอยเฉพาะกิจย้อนเมืองสามมือสี่มือ ปรากฏว่า สูตรนี้เขา เขาดีด้วย นะคะ ก็เลย มื้อนี้แอดก็เลยลองมึง ก็เป็นไปตามที่คาดหวังอีหลีนะคะ ตัวเลขแนวทาง ที่ ตัวเลขแนวทางที่คาดหวังไว้มื้อนี้นะคะ ก็เป็นไปตามที่คาดหวัง แอดก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำแต่ว่าก็บ่แม่นว่าตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้แอดคาดไว้มี หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขที่ออกคือห้าแปด นะคะ เลขที่ออกคือห้าแปด เมื่อวานนี้คาดหวังไว้หกสองออกสองหก นะคะ อันนี้คือคือแอดเฮ็ดย้อนกลับไปเมื่อก่อนนั่น คาดศูนย์ห้าก็ออกศูนย์ห้า นะคะ ตัวเลขร่วมกันแล้วสิประมาณประมาณแปดชุดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะแปดชุดเก้าชุดไปกลับสิประมาณ เอ่อสิบหกตัวสิบหกถึงสิบแปดตัวนะคะ ก็ถือว่าบ่หลายเกินไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดสนใจ ถ้าผู้ใดสนใจจังทักมาหาแอดเนาะค่ะเนาะจังทักมาหาแอดนะคะ จังทักมาหาแอดอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แอดก็ยังบ่ทันได้เอากาลงบ่ทันได้กาลงในกลุ่มไลน์นะคะ เพราะว่า เฮ็ดมึงเพิ่งได้ สามสี่ มื้อที่เข้า ลองมึงกับท่านผู้ชมค่ะถ้าเข้าไปเรื่อยๆ แอดก็จังเสียลงในกลุ่ม เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ ได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะอันนี้แอดคือเฮ็ดตาม ตามประสบการณ์จริงคือเฮ็ดแล้วก็ทดสอบมึงเอาเข้าจริงเข้าจริงเข้าจริงมา สามสี่ มือ นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมายโชคหมานร่ำรวยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปลาวพัฒนาของอาจารย์สั่งล็อกกับของ เอฟ ซี ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็กับของ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าพร้อมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมอย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ